5 ดินแดนสีขาวที่สวยที่สุดบนโลกใบนี้ ดินแดนที่ถูกปกคลุมด้วยสีขาวจนเหมือนหลุดไปอยู่บนโลกอีกใบ แต่ละที่ต่างมีเสน่ห์และความงดงามไม่เหมือนกันเลย 1. ทะเลทรายสีขาว White Desert อียิปต์ นี่คือ White Desert ทะเลทรายสีขาวล้วนที่เกิดจากชอล์กและหินปูน ถูกลมพายุพัดกัดเซาะจนกลายเป็นประติมากรรมธรรมชาติสุดประหลาด บางก้อนรูปร่างเหมือนเห็ด บางก้อนเหมือนสัตว์ มีแต่สีขาวเต็มไปหมด ราวกับอยู่บนดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่ง กลางคืนที่นี่จะยิ่งขาวสว่างเพราะแสงจันทร์สะท้อนผิวชอล์กเป็นหนึ่งในทะเลทรายที่แปลกที่สุดบนโลกใบนี้ 2. White Sands National Park สหรัฐอเมริกา ตรงนี้คือ White Sands ทะเลทรายยิปซัมสีขาวบริสุทธิ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ผืนทรายขาวละเอียดเหมือนแป้ง น้ำหนักเบาและเย็นเท้า แม้อากาศจะร้อนเพราะยิปซัมไม่อมความร้อน ลมจะพัดส่ายให้เกิดลอนสันทรายสีขาวนุ่มราวหิมะ แต่ทั้งหมดคือทรายจริง ๆ ที่นี่ถูกใช้ในการถ่ายหนังไซไฟหลายเรื่อง เพราะเหมือนพื้นผิวดาวเคราะห์มากกว่าพื้นโลก 3. ปามุคคาเล ตุรกี นี่คือปามุคคาเล แปลตรงตัวว่าปราสาทฝ้าย แผ่นหินปูนสีขาวเป็นชั้นๆ เกิดจากน้ำแร่แคลเซียมคาร์บอเนตที่ไหลทับถมกันหลายพันปี น้ำสีฟ้าอ่อนที่เอ่ออยู่ตามขั้นบันได ตัดกับผนังสีขาวสด กลายเป็นภาพที่ธรรมชาติสร้างให้ดูเหมือนสระว่ายน้ำจากสวรรค์ เป็นหนึ่งในมรดกโลกที่ทั้งสวย แปลกและไม่เหมือนที่ไหนเลย 4. โจคูซาลอน Ice Lagoon ไอซ์แลนด์ ที่เห็นอยู่นี่คือทะเลสาบธารน้ำแข็งโจคูซาลอน ก้อนน้ำแข็งสีขาวน้ำเงินลอยกระทบกันช้าๆ ราวกับโลกกำลังหยุดหายใจ พื้นผิวบางก้อนขาวสนิท บางก้อนเป็นสีน้ำเงินเข้ม เพราะถูกอัดแน่นนานนับพันปี เมื่อแสงอาทิตย์ส่องลงมา น้ำแข็งทั้งหมดจะสะท้อนแสงจนทะเลสาบทั้งผืนดูเหมือนคริสตัลสีขาว 5. Antarctic Snow Desert ทวีปแอนตาร์กติกา และนี่คือทะเลทรายหิมะที่ใหญ่ที่สุดบนโลกแอนตาร์กติกา แม้จะปกคลุมด้วยหิมะสีขาวเต็มไปหมด แต่นี่คือทะเลทรายจริง ๆ เพราะแทบไม่มีฝนตกเลย พื้นหิมะสีขาวล้วนสุดลูกหูลูกตา ลมแรงจัดพัดให้พื้นเหมือนคลื่นน้ำแข็ง ทั้งโลกดูเงียบสงบจนได้ยินแค่เสียงลม เป็นดินแดนสีขาวที่บริสุทธิ์ที่สุดบนโลกใบนี้ และนี่คือ 5 ดินแดนสีขาวที่ทั้งสวย แปลกและหาดูได้ยากบนโลกใบนี้ สถานที่แต่ละแห่งต่างมีเรื่องราวของตัวเอง ไม่ว่าจะเกิดจากหินปูน ทรายยิปซัมน้ำแข็งพันปี หรือหิมะที่ไม่เคยละลาย